เอาละครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับหาใครนะครับผมจะเข้าเซิร์ฟนี่ โอเคครับก็แอดพอไม่ได้ครับไม่รู้เป็นไร มันแต่เวอร์ชันหากันแค่แอดมินเข้าไม่ได้ไอ้ลูกแอดจะทำอะไรก็ไม่รู้ แอดมาเล่นเซิร์ฟนะครับเพื่อนแอดนะครับ โอเคครับเมื่อกี้ขอขออภัยนะน้องผม ติดต่อคุณไม่สามารถติดต่อคนทั่วโลกได้เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราก็ไปเล่นเซิร์ฟอื่นได้นะครับเราเดี๋ยวตั้งค่า เอฟ โอ วี ก่อน เอฟ โอ วี นี่แบบสำคัญที่สุดเลยนะครับ เอาเก้าสิบพอนะปรับสุดจะแหลก แต่ใครที่ปรับสุดก็ไปลองดูนะครับถ้าใครอยากโทรศัพท์แหลกนะครับ ใครอยากแหลกก็ไปลอง อือหือ จะเข้าแมปนี้ไปเลยครับ จะไปเล่นสกายวอลนะครับผม แมปที่กำลังฮิตอยู่นะครับแบบสกายวอลนี่สกายวอลก็แปลว่าต่อสู้เกาะลอยฟ้านะครับผม โอเคเราเข้าสกายวอลหรือว่าเอ็กวอลกันดี เอ็กวอลดีกว่าเลยสกายวอล เป็นทีนะ ครับ เอาสิบสองคนเลยดูดิสิบสองคน ดูว่า สาธุอย่าเป็นสตีฟเถอะอย่าบักสตีฟนะอย่าบอกให้ บักนี่แบบเปี้ยงโทรศัพท์ป้ากเลยถ้าบักสตีฟนะคุณผู้ชม บักบักไม่ได้แก้เอาบักนี่ ก็ไม่ได้แก้ครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับเพราะว่าระบบมันเยอะ เขาต้องต้องลืมกันบ้างนะครับผม เข้าไปกันเลยนะ มาแล้วมาแล้วโอ้อ่ะไม่บักไม่บัก เจ้าซอส ผมกินหายากเอาไปจากไหนก็รู้ โห อีเพื่อนกินมันโอ้โห เอ้ยดิฟ มองหน้าเสื้อเหมือนหาเรื่องแล้วโอเคครับ เสียงก่อนให้ได้ยิน อยู่ว่าอยู่ข้างล่างครับน้องอยู่ข้างบนนะครับผมเดี๋ยวจะมายืนข้างล่างนั่นแหละจะอัดคลิปนะ ก็คือว่า ทีวีผมนะปล่อยฮักสปอร์ตได้นะผม ผมซื้อนี่มาแล้วฟูพอยต์มาแล้ว โอเค ทีวีผมก็เน็ตดีครับ วันนี้เราก็จะมาเอาตรงนี้ก็จะมีเฮ้ยเพื่อนต่อเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเราก็จะไปหาเพื่อนนะผมเราจะไปหาเพื่อนแบบ หืมเพื่อนเราแบบ มันไม่ต่อบล็อกดีๆนะเพื่อนเราเอ้ย เดี๋ยวดึงอาวุธขอไปซื้ออาวุธแป๊บหนึ่งนะอาวุธนี่คือสำคัญเลยนะครับผมเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ พวกแบบอึดๆเนี่ย นี่ปกป้องดูแลทีมาเลยแกเนี่ย เล่นกันยังไงอ๋อมัน คือมันใหญ่มันต้องใช้บล็อกจำนวนมากไงเออ เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็จะตูอือหือ ปกป้องดีๆนะเว้ยดี ดีบวมเปี้ย แต่ตอนแรกพอดีพอสมควร เอ้า เอา โหอ่ะโหฐานสำรองโดนยึดแล้วนะ ดีดีมันไม่ได้ยึดป้อมป้อมใหญ่เนี่ย ป้อมใหญ่สำคัญสุดนะเกิดไม่ได้อะครับ เชโอ้โห โอ้โหเกาะโซ่ นะโหสุดเอาเรื่องสุดครับไอ้น้อง เจอคนมีฝีมือครับผมเจอคนมีฝีมือครับ เอาเรื่องสุดเอาเรื่อง สุดเอาเรื่องวันนี้ เรื่องคนนี้คนนี้คือสุดเอาเรื่องนะครับผม แบบซื้อดาบสู้เขา มากเลย เอาสีจบมาเลย เฮ้ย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  ใครจะกินในบอกครับ เติม สมน้ำหน้าเออ ทำไมเราต่อยมันเนี่ยนะ เฮ้ยจะจะบุกแล้ว รู้นะจะแกล้งเพื่อนไงเนี่ย สายแกล้งนะสายแกล้งก็มี แต่ว่ามันอยู่อ่ะรู้เลย ไอ้นี่ไอ้นี่รู้ไอ้นี่รู้ ไม่ค่อยตกเท่าไหร่คนนี้ คนนี้ค่อยเอาเรื่องเหมือนคนเมื่อกี้เลย ก็โดนก็โดนผมตก ก็โดนผมตกไปแต่ ตกโป่งค่ะ โอ้โหเก็บ เก็บของ เอา เอา เก็บของเราไป ข้างหน้าสงสัยจะมีน้องแดง มีฐานตรงถังอะ ถังถัง ฐานสำรอง จะลงหืม ไปฆ่ามันฆ่ามันเลย โอ้ควันตลอดเลย โอ้มาเป็นทีมมาเป็นทีมมาเป็นชุด นี่เอาไม่อยู่เนี่ยไม่อยู่ละ มาเป็นทีมมาเป็นชุดขนาดนี้ แลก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  โอเคครับผม โอ้โหคลิปแป๊บนึงครับ โอเคครับคลิปนี้เราโอเคนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกด subscribe ครับ แล้วก็กดไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ครับก็อย่าลืมไปกดกันด้วยนะครับ ทีนี้ครับแล้วก็ขอประมาณจบคลิปไปก่อนนะครับบ๊ายบาย